อะไรครับทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ใน map Steal Brainrot นะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมจะมาตามหาตัว Secret เหมือนเดิม คิดซะว่า EP นี้คือ EP ที่ 2 ที่ผมต้องตามหาตัว Secret นะครับวันนี้มาลุ้นกันว่าเราจะเจอ Secret ตัวใหม่หรือเปล่านะคนดูเนี่ยตัวนี้เลยอยากได้มากๆเลยตอนนี้เรามีอยู่ 2 ตัวนะก็จะเป็นตัวปลาหมึกเนี่ยครับแล้วก็จะเป็นน้องหลามตัวเล็กเนี่ยครับ3ตัวเนาะ น้องหลามอยู่ในโหมดไหนอะอ๋อนี่ไงโหมดโกนะครับคนดู <laughs> มีน้องบอกว่าพี่ครับที่พี่เก็บไปแล้วมันไม่ขึ้นตรงเนี้ยเพราะว่ามันไปอยู่ในโกใน rainbow ในอะไรพวกนี้ไงพี่อ๋อผมก็แบบอ๋อโอเคโอเคเจอแล้วเนี่ยเห็นไหมเก็บมาแล้วตัวนี้เป็นโกนะครับตัว normal ยังไม่ได้นะครับที่ผมต้องการนะครับคือตัวนี้ครับทุกคน <laughs> Secret มาใหม่นะครับไม่รู้ว่าตัวอะไรผสมกับอะไรแล้วก็ชื่ออะไรก็ยังไม่รู้เลยเอาเป็นว่าวันนี้เรามาลุ้นกันดูว่าผมจะได้ Secret ตัวใหม่หรือเปล่าอยากได้มากๆเลยหวังว่ามันจะจบแค่ EP นี้นะหวังว่าจะไม่มี EP 2 นะครับเอ้ยไม่ใช่ EP 2 EP 3 เพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวเราไปขอบคุณผู้สนับสนุนก่อนนะครับ CrystalShop เว็บเติม Robux และ gift item ในเกม Roblox ราคาถูกกว่ากดเติมเองมีบริการทั้ง Alice Crossover Dead Rail Grow a Garden และ map ยอดฮิตอื่นๆที่ gift ของได้อีกทั้งยังมีงานฟาร์มจำหน่ายรหัสแบบต่างๆครบจบในร้านเดียวเติมถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนใครสนใจลิงก์เพจใต้คลิปเลยครับ UgPhone แอปบริการ cloud phone สำหรับปล่อยบอทฟาร์มของหรือ AFK ในเกม Roblox เริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเท่านั้นมีทั้งแพ็กเกจสเปคต่ำราคาประหยัดเหมาะกับการปล่อย AFK หรือจะเป็นแพ็กเกจสเปคเทพที่เล่นได้แทบทุกเกมเลยใครที่สนใจลิงก์โหลดใต้คลิปเลยครับแล้วก็อย่าลืมใส่โค้ดเพื่อรับเพชรฟรีด้วยนะครับแล้วก็ฝากเสื้อนูเบอร์ไปด้วยนะครับใครอยากได้เสื้อตัวนี้นะกดจิ้มลิงก์ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับโอเควันนี้ผมว่าผมน่าจะฉายเดี่ยวไม่น่าได้เอารหัสสำรองมาใช้นะครับเพราะว่าผมจะใช้ Robux ในการซื้อแล้วก็นี่ ตอนที่ผม rebirth เป็นขั้นที่10ใช่ไหมครับ rebirth level 10เนี่ย นี่ฮะคนดูตัวตึกเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็น3ชั้นจาก2ชั้นนะเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบนเดี๋ยวพาขึ้นไปดูข้างบน นี่รอบนี้เราต้องปีนบันไดขึ้นไปนะคนดู <laughs> แล้วดูดิโอ้โหโคตรสูง มันจะจบที่กี่ชั้นน่ะ3ชั้นเหรอ3ชั้นที่น่าจะจบแล้วมั้งเหลือแบบรอให้ตรงเนี้ยมันเต็มทั้งหมดนะครับคนดูโห <laughs> นี่นะนี่เวลาเราล็อกก็จะล็อกแบบนี้เลยลงไปไม่ได้นะครับทุกคน ล็อกหลายชั้นมากๆเลยเอาเป็นว่านะครับมา เดี๋ยวเรามาเริ่มทำการหาเลยดีกว่านะครับทุกคนตัว Rainbow Machine ตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้ Robux ในการซื้อได้ด้วยนะครั้งหนึ่งก็200 Robux นะครับก็จัดไปอยู่ได้ประมาณ15นาทีใช่ไหม15นาทีครับทุกคนแล้วก็ซื้อ shop ด้วยเลยนี่ server luck เพิ่มความโชคดี จัดไปฟึบแล้วก็ซื้อคูณ4ไปเลย30นาที มา30นาทีครับ ความโชคดีคูณ4เรียบร้อยนะครับตอนนี้ หวังว่า <laughs> ผมจะได้ของดีนะครับคนดูเสีย Robux อีกแล้วนะครึ่งชั่วโมงนี้ของดีๆต้องมาแล้วโอ้โห Rainbow บอมบาดี้โลคอคอดี้โลอุ้ย ดีนะมันเป็นตัวที่ดีนะครับทุกคน ตอนนี้เนี่ยโอ้กำลังจะบ่นว่าระดับ Brainrot ไม่มานะครับแต่ว่า <laughs> เป็นช้างนะครับไม่เอาแล้วกันนะคนดูตัวนี้ไม่เอานะแต่ถ้ามันติดโกไม่ใช่ติดโกดิถ้ามันติด rainbow เนี่ยผมจะเอานะอันเนี้ยตอนนี้ผ่านไปแล้ว เกือบ10 นาทีนะครับทุกคน <laughs> ตัวดีๆยังไม่โผล่มาเลย โอ้ดูดิ <laughs> Diamond บอมบาดี้ไม่อยากได้ ไม่อยากได้เลยครับอยากได้ secret หรือไม่ก็ Brainrot God ที่แบบว่าเป็นตัวโหดนะ ขอไอ้นี่ตาลาเล่โลตาลาล่าหรือไม่ก็โอดิดิดิดุนที่แบบติดสถานะ rainbow ได้ไหมได้ไหมพี่ดูผมอยากได้มากเลยสถานะ rainbow เนี่ยนี่ครับทุกคน Brainrot God ตัวใหม่ออกมาอีกแล้วตัวนี้ <laughs> ตัวที่2นะครับไปเก็บไปเลยไม่ติด buff อะไรด้วยนะครับ buff ธรรมดาตัวนี้ติด buff ปะ อ่ะตัวนี้ก็ไม่ติด buff เหมือนกันโอเคเป็นตัวธรรมดาครับทุกคนตอนนี้สถานะ rainbow หมดไปแล้วนะครับงั้นก็ขอซื้ออีกรอบหนึ่งแล้วกันเพราะว่าตอนเนี้ย ตัว lucky ของผมเหลืออีก13นาทีนะครับมา เปิดเครื่องเลย รอดูกันว่ารอบนี้จะมีของดีๆไหมโอ้โห <laughs> มาอีกแล้วบอมบอมบีดีกูซีนีติด rainbow อ่ะเอาไปด้วยเลยแล้วกันติด rainbow มันก็เพิ่มเยอะอยู่นะคนดู50เหรียญต่อวิเลยเอ้ยไม่ใช่ 50,000 เหรียญต่อวินะครับถือว่าเยอะใช้ได้นะแล้วก็เป็นระดับ mythic สูงสุดหรือยัง ใช่ไหมเนี่ยระดับ mythic สูงสุดเลยนะครับถือว่าโอเค Brainrot God มาอีกแล้วทุกคน Brainrot God ตัวนี้โอ้โห โกโกเฟโตอีเลเฟโตอยากได้ตัวอื่นน่ะทำไมตาลาเล่ตาลาล่าไม่มาเลยรอบนี้โอ้โห2ตัวด้วย โอ้โคโคเฟนโตอีเลเฟนโต2ตัวไม่ติด rainbow สักตัวโอ้ชีวิตถ้าติด rainbow สักหน่อยเนี่ยมันก็น่าแบบเอามาเก็บอยู่นะครับคนดูนะ ผมอยากจะเปลี่ยนคอลเลกชันให้มันกลายเป็นคอลเลกชันที่แบบว่าตัวไม่ธรรมดานะติด gold ติด diamond ติด rainbow อะไรเงี้ย แต่ตัวนี้ขอเก็บไว้นะครับขายไม่ได้นะตัวนี้ <laughs> ตัวนี้หายากมาก ตัวนี้หายากมากจริง โอเค ใกล้หมดเวลาหรือยังเนี่ยตอนเนี้ย เหลืออีก8นาทีครับทุกคนมาลุ้นกันว่า8นาทีนี้จะมีแบบ secret สักตัวออกมาให้ผมได้เชยชมบ้างหรือเปล่าถ้ามันไม่มีไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจะซื้ออีก1รอบเนี่ยทุกคน <laughs> มาถลุง Robux นะหมดไปนะถ้า2รอบก็จะหมดไปประมาณ 3,000 Robux ได้ก็ถือว่า เจ็บตัวนิดนึงนะครับเพราะฉะนั้นคนดูกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยนะแต่เอาจริงๆนะตอนเพิ่มโชคอ่ะไอ้พวกตัวนี้ที่มันออกมามันจะเป็นพวกสถานะ gold diamond เยอะมากเลยนะ มาอีกแล้วทุกคน Brainrot God ตัวใหม่นะครับ <laughs> เอาไปเลย จิราฟาเจเรซีนะครับโอ้โหได้ตัวใหม่ไปกี่ตัวแล้วเนี่ย 3-4 ตัวแล้วมั้งทุกคน ได้มาหลายตัวแล้วนะ ดูดิ เนี่ย <laughs> ตัวที่3นะครับได้ตัวที่3มา โอ้โห และแล้วตอนนี้เวลาก็หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ <laughs> เวลาผมหมดแล้วอ่ะโอ้โหเสียดายเอาเป็นว่านะครับทุกคนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเอา จู่ๆเซิร์ฟ ping what เอาเป็นว่านะครับเดี๋ยวผมจะให้ตัวรหัสสำรองผมเนี่ยมาเก็บตัวที่ผมจะเอาไว้นะครับคนดูแล้วก็ที่เหลือที่มันยังเอาไปไม่หมดเนี่ยก็เก็บไว้ก่อนก็ได้นะครับ <laughs> เก็บไว้ก่อนก็ได้แต่ว่าเดี๋ยวขอเคลียร์ก่อนทางนู้นมันเก็บได้10ตัวไงเดี๋ยวเราเอาไปฝากสต็อกไว้ตรงนู้นนะครับน่าจะเอาด้านล่างนี่แหละครับไปฝากส่วนด้านบนหรอ ด้านบนเก็บไว้ก่อนไหม เก็บไว้ก่อนก็ได้ <laughs> เอาแค่ด้านล่างไปฝากก่อนแล้วคือรอบเมื่อกี้นะครับที่ผมทำการ boost เซิร์ฟเวอร์ไปเนี่ยไม่ได้เลยครับตัว Secret นี่แบบไม่โผล่ออกมาเลยแล้วก็ Brainrot God เนี่ยไม่ค่อยมีตัวดีๆสักเท่าไหร่นะครับมีแต่ว่าตัวมาใหม่เนี่ยที่มันออกมาบ่อยนะครับไม่เหมือนเมื่อวานนะเมื่อวานนี่ตาลาเล่ตาลาล่ามาบ่อยมากเลยนะดูดิ มีฉลามตั้งหลายตัว <laughs> วันนี้ไม่เจอสักตัวครับทุกคนมาตอนนี้ผมก็ได้ทำการเคลียร์เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน <laughs> ได้เวลาเกลียร์กันต่อนะครับมารอบสุดท้ายแล้วนะรอบนี้รอบสุดท้ายแล้ว Robux ผมจะหมดแล้วเหลือ1,000 กว่าเอง มา กดไว้เลยแล้วก็กดอีกรอบนึงให้เป็น30นาทีนะครับคูณ4คูณ4 30นาที จัดไป Robux เหลือ900แล้วตอนนี้ <laughs> โอ้โห Robux จะหมด แล้วก็นี่ฮะเครื่องนี้เลยเปิดเครื่องนะครับ จัดไปเดี๋ยว Robux มาจากไหน เดี๋ยวอ๋อตกใจเห็นมีเลขพันอยู่ข้างหน้าตกใจอุ๊ย ไอ้นี่มา ช้างมานะครับ โคโคฟันโตอิเลฟันโตแต่ไม่เอานะเพราะว่ามีเยอะแล้วมาอีกแล้ว Brainrot God โอ้โหตัวใหม่รู้สึกว่าตัวใหม่นี่ออกเยอะนะครับออกบ่อยด้วยโอ้โห หรือเป็นเพราะว่าการหายากของมันเนี่ยหาไม่ยากเท่าไหร่นะครับก็หายากกว่าตัวโคโคแฟนโตอิเลฟันโตระดับหนึ่งเองนะคนดูโอ้โห มาบ่อยมากนะช่วงนี้ ขายไม่ออกหรือเปล่า20 นาทีผ่านไปไวเหมือนโกหก <laughs> ของดีๆไปไหนหมดอะเหมือนเขาปรับ rate เลยอะออกโคตรยากแบบยากยากเลยอะ ดูดิ ของดีๆยังไม่มีมาเลยครับออกมาสักตัวหนึ่งก็ยังดีนะ secret อะตัวไหนก็ได้อะตัวไหนก็ได้ secret อะตัวกากสุดก็ได้เนี่ยตัวเนี้ยเนี่ยเจ้าวัวเนี่ย secret ตัวกากสุดเลยออกมาเถอะอยากได้ครับตอนเนี้ย <laughs> อู้นี่ มาแล้วครับคุณดูระดับ Brainrot God นะครับตาลาเลโลตาลาล่าติดทองซะด้วยซื้อเลย ตาลาเลโลตาลาล่า <laughs> ติดทองติดทองผมมีตัวติดทองอยู่ด้านบน1ตัวนะครับแต่ว่ายังไม่มีตัวติด rainbow นะอยากได้ rainbow อยากได้ rainbow ถ้าได้ rainbow นี่คือไม่ต้องพึ่งตัววงล้อสุ่มตรงนี้เลยนะคนดูหรือว่าลองสุ่มดูไหม ลองสุ่มดูไหมตอนนี้โชคของผมเนี่ย lucky มันจะอยู่ที่เลเวล4ใช่ปะ มันเกี่ยวกันไหม มันเกี่ยวไหมว่าถ้าเราซื้อตรงนี้มันจะเพิ่มโชคด้วยอ่ะไม่รู้เหมือนกันอ่ะลองดูไหม199 Robux นะครับสุ่มได้3รอบหมุนได้3รอบนะครับ มา ขอลองดูหน่อยกด fast spin ด้วยเลยละกันหมุนปุ๊บได้เงิน10,000นะฮะโอ้โหไม่กดฟ้าละ <laughs> ต่อไปได้เงินอีกแล้ว 10,000 นี่ไงโอ้โหมัน spoil ด้านซ้ายผมมากคนดูไม่ดู spoil ได้ไหมไม่ดู spoil ได้ปะ ไม่ดู spoil รอบนี้ผมได้อะไร รอบนี้ผมได้ โอ้ยเงินล้านหนึ่งเอามาทำไมอ่ะอย่างเกลือโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตาลาเล่ตาลาล่ามาหนึ่งตัว <laughs> ตาลาเลโลตาลาลาโอ้เกือบแล้วเกือบแล้วเกือบซื้อไม่ทันนะครับ โอ้น้องหลามมาอีกหนึ่งตัวนะคนดู ออกบ่อยจังเลยตาลาเล่ตาลาล่า ออกบ่อยแบบนี้นะติด rainbow ด้วยก็ดีนะครับมันมาอีกแล้ว Brainrot God โคโคแฟนโตอิเลแฟนโต ซื้อไปดีไหม ซื้อไปดีไหม ไปหน่อยก็ได้มา ปลอบใจตัวเองหน่อยว่าอย่างน้อย <laughs> ระดับ Brainrot God มันก็มานะอู้ Brainrot God ตัวนี้นะครับโอดินดินดินดุน มาด้วยนะแต่ว่าไม่ติดอะไรเลย น้องส้มนะครับโอดินดินดินดุนเนอะตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในตัวที่หายากที่สุดแล้วมั้งหายากที่สุดแล้วครับในระดับ Brainrot God นะ ถ้าติด rainbow เนี่ยผมว่ามันจะคูณอยู่ที่ 750,000 เหรียญต่อวิเลยนะถือว่าเยอะมากๆเลยนะครับคุณดูแต่ว่ามันไม่ติดไง <laughs> เปิด rainbow ยังไงให้มันไม่ติดสถานะวะเนี่ยโอ้ตาลาเล่ตาลาล่ามาตาลาเล่ตาลาล่าธรรมดาซะด้วย ไม่ติด buff อะไรเลยอย่างน้อยก็ดีนะครับดีกว่ารอบเมื่อกี้นะรอบเมื่อกี้แทบไม่เจอ Brainrot God ที่แบบเป็นตัวดีๆเลยอ่ะ นี่นะครับตัวที่เท่าไหร่ตัวที่6เลยนะครับระดับ Brainrot God เนาะ ได้ตัวที่6มาแล้วครับนี่ตาลาเลโลตาลาลาไม่ติด buff เลย <laughs> ติด buff หน่อยก็ดีนะครับมาอีกแล้ว Brainrot God จีราฟิเซเรสตรีซื้อไปเลย จิราฟาอ๋อจิราฟา <laughs> จิราฟาเซเรสตรีนะครับ มาอีกแล้วหนึ่งตัวนะครับโอ้โหได้เยอะมากรอบนี้ผมได้ตัวใหม่โคตรเยอะเลยโอ้เดี๋ยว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  เฮ้ยติด buff ด้วย ติด buff โก เพิ่งมีใช่ไหม ผมเพิ่งมีใช่ไหมจิราฟาเซเรสตี้เนี่ยตัวนี้ไม่ติด ทางฝั่งนี้ก็ไม่ติดด้านบนก็ไม่ติดนะครับโอ้โหตัวแรกเลยตัวแรกเลยที่ติดนะครับถือว่า <laughs> ดวงดีแต่ไม่ถูกที่ถูกทางเท่าไหร่เวลาใกล้จะหมดแล้วนะครับตัวนี้ออกมา <laughs> จิราฟาเซเรสตี้อีกหนึ่งตัว ไปเลยไปเลย น่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งครับทุกคนเพราะว่าตอนเนี้ยเวลามันจะหมดแล้วนะครับเหลืออีกแค่30วิเท่านั้นเอง แล้วก็ rainbow อีก1นาทีก็จะหมดแล้วนะครับไหนมาดูซิว่าเราได้กี่ตัวผมได้ระดับ Brainrot God มาโห8ตัวทุกคน เยอะเหมือนกันนะ รอบเดียว8ตัวแต่ว่า ได้ฉลามมา3นะครับแล้วก็โอดิดิดิดุน1แล้วก็จะเป็นตัวจิราฟนะครับจิราฟาเซเลตี้อีก4ตัวนะครับติด buff 1ตัวด้วยถือว่าใช้ได้นะโอเคถือว่ายังไม่ประสบความสำเร็จในการตามหาตัว Secret นะครับก็ดูนะไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวรอบหน้าเราว่ากันใหม่นะครับทุกคนเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้เนี่ยก่อนไปก็อย่าลืมกดไลค์กด sub กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์ด้วยนะครับคนดูนะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับจุ๊บๆไว้เจอกัน EP หน้าฮะ